สวัสดีค่ะ ต้อมกินแซ่บมาแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินก้อยกุ้งสะดุ้งนะคะ รสชาติจัดจ้านมากเลย ผักวันนี้ต้อมมีไม่เยอะ มีแค่แตงกวาแล้วก็สลัดนะคะทุกคน มากินกันเลยค่ะ ต้อมมีข้าวเหนียวนะคะวันนี้ ต้อมกินลำ แปลว่าต้อมกินแซ่บนะคะทุกคน เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วเนาะ กินข้าวเหนียวค่ะ จะชิมน้ำกันก่อนเลย จัดทีละสองตัวเลยค่ะ แซ่บค่ะทุกคน ลำขนาด สดเลยค่ะ ทุกคน คำตาสวด คำใหญ่มาก สองตัวค่ะทุกคน ราดลงไปเลย ใส่หอมแขกไปด้วยนะคะ จัดเลยค่ะ กุ้งนะคะทุกคน หอมแขก แล้วก็น้ำนะคะ ตามด้วยข้าวค่ะ ทำเมี่ยงอีกสักคำค่ะทุกคน ผักสลัดเนาะ กุ้งค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ต้อมจะใส่หอมแขกนะคะ แล้วก็น้ำราดลงไป คำตาสวดค่ะ เมนูนี้อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะทุกคน วันนี้ต้อมขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมกินแซ่บด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ